ร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเนาะแล้วก็เติมสนุกนะครับไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One Punch Man Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม
กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Lasnova นะ นี่อยู่ผมนะครับ วันที่65แล้วนะครับผม ก็เป็นกิจวัตรประจำวันปกติแล้วครับคือ มันมีงานแข่งอันนั้นอะแต่ว่าผมแทบจะไม่ได้ตื่นขึ้นมากดดูเลยครับทุกคนนี่ ศึกดวลนะทุกคน นี่ ผมแทบจะไม่ได้มาดูเลยนะแล้วผมได้ฝั่งปีศาจนะครับผมก็คือแพ้ไปเลยนะครับผมคือแบบผมพลาดมากคือแบบ ผมนอนดึกอะประเด็นน่ะ นะครับผม ก็ ไหนๆก็ไหนๆละเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ฝ่ายฮีโร่เนี่ยเขาชนะกันยังไงนะครับผมคือหน้าใหม่นะจากเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับผมอันนี้ นะครับผมอันนี้ก็น่าจะ เซิร์ฟเวอร์เราปะก็เราไปดูกันครับ ฝั่งของ ทัสึมากิแล้วกันนะครับผมก็มี ตัวของ อัศวินจักรกลนะครับผมมีกาโร่นะครับเป็นซูเปอร์เราลักชายมี กระบองเหล็กนะครับมีจีนอนแล้วก็มีพิกก็อต นะครับผมแล้วก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับผมมีทัสึมากินะครับมีกาโร่นะครับมีจีนอสเนาะแล้วก็ กระบองเหล็กนะครับ จักรพรรดิเด็ก แล้วก็ ซอมบี้แมนนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าครับว่าเขาเนี่ยสู้กันยังไงเป็นอะไรยังไงนะครับก็วัดกันเลยครับ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันก็ที่ความเร็วเหมือนเดิมนะทุกคน
不愉快。
แล้วก็ความแรงด้วยนะ กับปัจจัยอื่นๆอีกนะครับผม ก็ฝั่งของทางซ้ายผมเนี่ยจะเป็นคอของ อัศวินจักรกลนะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นคอของจักรพรรดิเด็กนะครับที่มีโล่เนาะโล่สีม่วงๆนี่เองนะครับผม ก็ฝั่งทางซ้ายเปิดขึ้นมาแบบความเร็วมากๆเปิดแล้วไล่โจมตีไล่โจมตีรัวๆนะครับผมจังหวะนี้ ปั๊บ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  เข้าไม่เข้าก็ดูเรื่อยๆครับอ่ะก็ฝั่งทางซ้ายนะครับดิ้นไปแล้วหนึ่งนะโอ้โหโคตรแรงนะเมื่อกี้เป็น100 ล้านเลยทุกคน โอ้โหโคตรแรงนะครับอ่ะ damage 6นะครับจังหวะนี้ เอาโดนกาโร่สะท้อนครับสิ้น3เลยนะเมื่อกี้นี้ นะเหลือ2นะครับผมอ่ะ2-3นะฮะ แล้วฝั่งของทางซ้ายผมเนี่ยโอ้โหดูหลอดเลือดนะครับทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ยังเยอะๆอยู่เลยนะเจอกาโร่ฝั่งทางขวาของผมเนี่ยตัดเปี้ยงเนี่ยคือแบบโอ้โหหายไปเยอะมากๆนะครับ ระวังเดี๋ยวฟาดมา ไปเองครับ5 ล้านนะ สะท้อนนะครับ ซอมบี้แมนตื่นมายิงปุ๊บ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 หิวเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็สิ้นลงไปอีกแล้วนะ กาโร่ฝั่งทางซ้ายนะครับฟาดมา กองเหล็กฟาดมาเป้ม แรงจะจัดสนามแรงบิดไปครับ ฟาด เองโอ้โห เกือบสิ้นนะ คือถ้าแบบว่าไม่ใช่ passive ของกาโล UR เนี่ยสิ้นไปแล้วนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตีไปปั๊บปั๊บปั๊บ เองนะโอ้โหโคตรแรงโคตรจังนะครับ ตีไป เองโอ้โห แห้งนะครับจังหวะนี้อะละโซบี้แมนขึ้นมาอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป้งฮิวเลือดนิดนิดหน่อยๆเนี่ย ตี เป้งโอ้ ฟาด เป้งโอ้โห4 ล้านครับแรงจะจัด ฟาดไปเป้งนะครับ เป็นการยืนแล้วก็ให้ตัว damage อย่างเช่นมองเหล็กเนี่ยฟาดเอาฟาดเอานะครับโอ้โหฝั่งทางซ้ายเนี่ยโดนไม่ย่อท้อไปแล้วนะทุกคน โลไม่ย่อท้อเกิดขึ้นแล้วนะ โอเคฟาดไป เป้งโอ้โห สิ้นนะ ยิงไป อะละก็จะเป็น turn แบบประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง turn 7เลยนะครับทุกคนอันนี้ นะครับผมแล้วก็มาวัดดูว่า อุ้ยกระบองเหล็กสิ้นไปแล้วนะฝั่งทางซ้ายนะ เอาเปิบเปิบเปิบ เป้ง โอ้โห สิ้นไปแล้วครับฝั่งทางขวาก็สิ้นเหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งทางขวาเนี่ยยังมีฟูบุกินะครับที่ยืนเป็นกำลังใจให้กาโร่อยู่นะผมนี่ สู้ๆเขานะไอ้เต้ากาโร่นะครับผม นะครับมีกำลังใจนะ ฝั่งทางขวาเนี่ยฝั่งทางซ้ายนี่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะครับผมยืนเคว้งคว้างคนเดียวนะครับ ในสนามรบนะ แต่ฝั่งทางขวาเนี่ยยืนจูจีนะมี2คนนะ ถ้าใครว่ามีคนมาเชียร์ครับข้างสนามเลยนะครับผมโอเคฟาดไปปับปับปับ เอง เอาละครับฟื้นขึ้นมาแล้วครับ เอง อ่ะฟื้นมาเหมือนกัน เป้ง เอาฟื้นมาอีกเอาสลับกันเป้งวัดกันที่ น่าจะ passive 2หรือเปล่าแล้วอุปกรณ์3ดาวอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอุปกรณ์3ดาวแต่ว่า passive นะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับฝั่งฮีโร่นะฝั่งปีศาจเนี่ยเรา ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบอันนั้นเนาะเพราะว่าคูทาโอบิกเนี่ยก็สุดจัดอยู่แล้วนะมีโบลอสด้วยนะ นะครับผม แล้วก็ วันนี้นะผมสายฟรีนะก็หมุนนะครับเพชร7ครั้งเลยนะครับผมส่วน market นะครับโซลาวันนะครับอันนี้กด7ครั้งนะครับเพราะว่ามันมีอีก1ที่เป็น0นะผมยังไม่ซื้อเนาะอันนี้กด2รอบนะครับผม ทอง1รอบนะครับ โอเค แล้วก็มันมีอันนี้มานะครับผม rate up อีก5วันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสุ่มกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าตั๋วที่ผมอันนี้ไว้เนี่ยก็ มี14ใบเองนะครับผมแต่ว่า ผมสามารถเอาตรงนี้แลกได้นะทุกคนตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับนี่ สามารถเปิดได้นะครับมี10อันแล้วก็แลกได้20ใบนะครับผม ก็ไว้ค่อยมาสุ่มกันนะครับผมอันนี้เนาะก็เปิดอันนี้ก่อน ปึ๊บได้เพชรมานิดๆหน่อยๆนะครับนี่ เปิดไป เดี๋ยวพวกของทองเดี๋ยวสะสมไว้สัก100ก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้เปิดแบบจุกๆเลยนะครับผม อ่ะช็อกโกแลตนี่ไม่ต้องห่วงนะครับคือผมแบบผมตื่นสายทุกคน ก็เลยแบบว่า ไม่ได้มาทำนะครับแล้วก็เพิ่งมาอันนี้แหละนะครับผมคือ นั่งนั่งนอนนอนคือติดแบบติดซีรีส์จีนนะครับที่แบบมันเป็นแนวตั้งอะทุกคนใครเคยเจอบ้าง เลื่อนเฟซเลื่อนไอจีแบบนั้น นะครับแล้วมันแบบมันเจออะ ก็เลยแบบดูทีนี้ก็เลยแบบเสร็จโอ้คาใจแบบมันจบสักทีก็เลยแบบไปดู YouTube ซะนะครับผม ผมก็เลยไปดู YouTube เลยนะ แบบ ติดใจนะคือโอ้สนุกนะ ถึงจะแบบ ดำเนินเรื่องแบบช้านิดนึงแต่ก็สนุกนะครับสนุกสำหรับผมนะ ไม่ก็ทุกคนก็ลองพิมพ์ดูครับซีรีส์จีนภาคไทยนะครับผม แล้วก็มาคุยกันนะฮะ คอเดียวกันคุยกันนะ โอเค ฟาร์มเลยครับปึ๊บปึ๊บอันนี้คือกิจวัตรประจำวันนะครับที่ผมทำ ในทุกๆวันเลยนะครับผมอันนี้นะครับ นี่ ทำทุกวันครับนี่ให้มันครบนะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่มีครับก็ต้องผ่านด่านก่อนเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ เราจะมาขึ้น
まだ使いだけ
ให้ตัวนี้แล้วกันนะครับ
死んで構わん。
ชาทะเลลึกเนาะ เพราะมันหมดแล้วนะครับผม ก็มาขึ้นให้ชาทะเลลึกนะครับผม ผมสามารถขึ้นได้ส่วนอีกได้นะแต่ว่าผมยังไม่ขึ้นนะครับผม เพราะเดี๋ยวเมตาความเร็วเนี่ยก็ สุดท้ายแล้วมันเปิดเร็วมันก็ดีแหละครับแต่ว่าฝั่งฮีโร่ผมเนี่ยกาโร่มันแบกอยู่อะผมก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมก็ลืมบอกผมเปิดตรงนี้มาแล้วเสีย15ใบนะครับผม ตรงนี้ก็ขาดอีก15ใบนะครับตอนนี้มี0ใบนะครับ คือผมมาใส่ตรงนี้ซัดกาโร่แบบเต็มหน่วงเต็มเหนียวนะครับผม กิโลกิโลครับอัพไปครับ นี่ได้ทีละ1ครับตอนนี้นะครับ อันนี้ก็พยายามทำให้เต็ม10อยู่นะทุกคนผมจะทำไอ้สีแดงๆเนี่ย ให้มันเต็ม10ก่อนทุกช่องเลยนะครับผมพยายามอยู่เนาะตอนนี้นะครับนี่ ครับ เอ้ยต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ปึ๊บอัพเลยนะครับโอเค หมดนะหมดเราก็ซื้อนะครับผม โอเค ทองเนี่ยเริ่มเล่หล่อแล้วนะทุกคนไม่ได้เก็บนะครับ อัพไปเลยนะครับปั๊ม15นะเพิ่มมาอีก 8,000 นะทุกคน สุดจะจัด อัพเลยครับ65เนาะ70ครับไป แล้วก็ กิจวัตรประจำวันครับแล้วก็ดูนี้โฆษณาครับดูทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคต่อไปนะครับ
趣味でヒーローをやっているものだ。
ไซตามะนะครับอันนี้ ไปครับ รับให้หมดเลยครับ ปิดพื้นฮะปึ๊บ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  ลีครับปิดพื้นครับไป ปึ๊บครับ ไป โอเค นี่ก็ผ่านไหมครับ ได้มา1อันเนาะผ่านไปอีกโอเคสวยนะแบบนี้ นี่คือดีนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลย นี่6กับนี่7นะครับก็ใส่เป็นเลือดเลยครับเพิ่มอีก 2,000 นะ เพิ่มนิดหน่อยก็ถือว่าเพิ่มนะครับทุกคน โอเคตัวลองกิวครับ ปึ๊บ สำรวจครับ ผมจะทำแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับทุกคนคือจะไม่ลืมนะครับนี่ ตัวนี้มาพอดีป่ะ เปิดกันเลยดีกว่านะครับมี125นะ เปิดตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บโอ้สีม่วงนะครับ อีกหนึ่งปึ๊บโอ้สีม่วง โอ้เหรียญยศไม่พอนะหมดแล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมสอนทำแบบว่า damage เยอะๆเนี่ยก็ถามได้นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวผมพาทำนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของผมนะครับผม ก็ วันนี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรละแล้วก็เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันนะครับผมว่า เราเนี่ยจะเปิดได้พวก กลยุทธ์เนี่ยดีๆบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่ามัน rate up มาแล้วนะครับผม เราดองเนี่ยรอเพื่อจะเปิดพวก rate up เนี่ยคือมันดีนะครับ มันมีโอกาสได้เยอะกว่าที่เราแบบว่าเรามีเยอะแต่ว่าเราอยากเปิดแล้วเราแบบ เราห้ามใจตัวเองไม่ได้เราไปเปิดอ่ะมันช้านะครับคือมันก็ได้แหละแต่ว่า อุ้ยตรงนี้ มันก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่า สำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่า รอก่อนรอไปก่อนแบบนี้ครับดีกว่า อันนี้คือดีนะ โจมตี HP นะครับผม อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะตีกันตอนไหนยังไงนะครับอันนี้ ผมก็จะตีแต่อันนี้เนาะนี่ นะครับ คือตีแต่อันนี้นะเพราะว่า ให้มันได้ของทองนะครับอย่างที่ผมเปิดไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับในการ ตีเนาะ50 ครั้งเลยนะครับก็50 หาร 3แล้วกันนะครับก็ตีประมาณ16 วันนะครับ 16-17 วันนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับตีประมาณนั้นเลยคือแบบโห ตีนานจะจัดผมบอกเลยครับ อันนั้นนะฮะ ก็ มันไม่มีอะไรแล้วนะครับกิจกรรมก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่ามีแต่แบบอัพมาใหม่เนาะ เราก็ต้องทนรอกิจกรรมกันต่อไป นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็จะอัพ แบบว่าอัปเดต ID เรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ทุกๆวันนะครับในการ เล่นนะครับของผมเนาะก็ วันหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างหรือไม่มีอะไรบ้างก็ นั่นแหละครับ <laughs> ก็จะลงเหมือนเดิมนะครับผม คือเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับ ที่แบบว่าอยากจะลงอยากทำคลิปลงนะครับ ให้คนดูที่ ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ support กันแล้วก็ดู ครับ แล้วก็ติดตามนะครับผม โอ้ขอบคุณมากๆจริงๆครับจากใจจริงเลยนะครับผม กิวตัวนี้หน่อยก็อันดับ3แล้วเนาะ ตอนนี้ผมขอเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมจะทำ 4-5 ดาวนะครับผม อันนี้เรามีแล้วก็ให้เนาะ อีกหนึ่งอ่ะจะได้ชิ้นส่วนละโอเคไม่มี ส่งอันนี้ไปแล้วกันนะครับ ขออันนี้ไปแล้วก็ขออันนี้ไปนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดินไปครับ ว่าไปเลยนะครับ ก็ทางนี้ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ไว้เจอกันครับ see you again goodbye ครับ